ล่าสุดเราอยู่ที่ตลาดลาวดอนเมือง ที่ประจำตำแหน่งของนงดอนเมืองเหลือแต่เสื้อวินพี่น้อง วินดอนเมืองพลาซ่า ดอนเมืองพลาซ่าเบอร์2นั่นก็คือเสื้อของ ลุงนงดอนเมืองครับเรามาตอนนี้ มาช้าไปก้าวเดียว ลุงนงนั้นหนีขึ้นไปนอนเวรแล้วพี่น้อง เพราะว่าแกตื่นแต่เช้าแกต้องนอนพักผ่อนช่วงเที่ยงๆเป็นเวลานอนของแกนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนช่วงเย็นๆแกก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็จะไลฟ์สดช่วงเย็นๆนะครับก็จะนั่งประจำตรงนี้นะครับนี่ ผมว่าจะมาจ่ายค่าพัดลมให้แต่ว่า พัดลมอยู่โน่นครับพี่น้อง พัดลมครับพัดลมครับ ไม่อยู่พี่น้องแกไม่อยู่ นะครับ โอ้มีหนวดด้วยพี่น้องหนวดนี่ครับไม่ได้ถอนเลยนะหนวดมีหนวดแล้วพี่น้อง เราอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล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  ตรงนั้นเลแบนนะครับที่ใส่นะเลแบนนะของแท้นะพี่น้องสมัยตี๋ใหญ่พี่น้อง นะ เลแบนเหมือนตี๋ใหญ่เลยนะเนี่ย ราคาแพงมากเลยตอนนั้นซื้อมา800เมื่อ20 ปีที่แล้วนี่ครับ800นะ เลแบนตัวนั้นนะครับตอนนี้ก็น่าจะแพงอยู่ ใส่แล้วสบายตานะครับนะครับนงดอนเมืองพี่น้องโอ้โหพี่น้อง ตอนนี้ เราก็ได้งานแล้วครับ ลุงนงดอนเมืองหนีขึ้นไปนอนครับตอนนี้เราก็จะไปรับงานอยู่แถว ซอยสรณคมแล้วก็ จะไปส่งแถวแถวหมู่บ้านนิรติพี่น้อง แถวแถวแกนข้าวเหนียวดอนเมืองพี่น้อง นะครับก็มานั่งตัวนี้ก็ได้งานนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเล่นนะครับได้งานนะครับได้งาน นะครับลุงนงไปนอนนะครับขอให้ได้เลขเด็ดด้วยเถอะนะครับ ถ้าได้เลขเด็ดเราก็จะแทงช่วงตอนเย็นก็จะแทงทันอยู่นะครับ เลขเด็ด284ตุ๊ดๆนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ยืนรอเนี่ย ไม่ต้องมาเรียกมาแล้ว
ตลาดลาวดอนเมืองนะครับตรงนี้ตลาดลาวดอนเมือง
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็มา
อยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง ครับ แกรับซ่อมพัดลมด้วยนะครับ ซ่อมพัดลมนะครับ พัดลมใครที่อยู่แถวย่านดอนเมือง ไม่รู้ที่ซ่อมนะครับ ติดต่อได้นะครับ นงดอนเมืองครับนะครับ ครับ หรือว่าคอมเมนต์อยู่ข้างล่างได้ครับ ต้องอยู่ละแวกพื้นที่ของดอนเมืองนะครับ ไม่ใช่ว่าข้ามไปขึ้นสนามบิน ขึ้นเครื่องบินนะครับ ติดต่อมาคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ลาไปก่อน เพราะว่าลุงนงไม่อยู่ เราก็จะไปทำงานของเรา สวัสดีครับ ขายดีบ่มื้อนี้ ขายดีบ่ ขายดีบ่
Little bit.
ฮะ
Little bit.
โอเค สุดยอดมากเลยพี่น้อง ขายปลาสดพี่น้อง ขายปลาสดนั่นเองพี่น้อง อยู่ที่ตลาดลาวดอนเมือง ร้านก็จะอยู่ใกล้กับร้านลุงนงดอนเมืองพี่น้อง ขายพวกเกี่ยวกับปลานะครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อย ซื้อไปทำบุญได้นะครับ ปลาไหลบ้าง ปลาตัวเล็กๆ นะครับ ปลาเล็กนะครับ ซื้อไปเอาไปปล่อยนะครับ เอาไปปล่อยที่ทำบุญนะครับ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ ซื้อสัตว์ซื้ออะไรไปปล่อย ปลาไหลก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ลุงนงหนีไปนอนแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว สุดยอดไหมครับ ร้านที่อยู่ใกล้ครับ จ้างลูกน้องสองคนนะครับ เป็นคนต่างประเทศพี่น้องนะครับ เพราะว่าต้องทำปลานะครับ ต้องทำปลา ฉะนั้นต้องมีคนทำคนเดียวมันไม่ไหวนะครับ ต้องทำหลายๆคนพี่น้องช่วยกันครับ ทำปลาแดด เอาปลาน่ะ มาทำเป็นปลาแดดเดียวนะพี่น้องนะ ต้องเอาไส้เอาอะไรมันออก ฉะนั้นก็ต้องมีทีมงาน ก็ต้องจ้างคนประเทศเพื่อนบ้านมาพี่น้องครับ ก็คือคนต่างด้าวนะครับ เราก็ให้ค่าแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ คนเก่าเขาน่าจะได้ผัวแล้วก็หนีไปกับผัวไปแล้ว เขาเลยได้คนใหม่ครับ ตอนนี้เสียงที่เรานั้นกำลังได้ยินก็คือเสียงนักมวยนะครับ โอเคครับ ว่าแล้วก็ไป สบายดี